เดี๋ยวใจเย็น
เลขลับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เขียวสวัสดีครับ
ครับ
ยินข่าวว่าเลขลับมาและตี
มาใกล้วันแล้วเนาะ
FC ถ่าค่ะค่ะเขาฝันดีบ่เลขลับ
ครับ ครับ ฝันดีครับ
ผู้ใดฝันดี
ผมไม่ละฝัน
เอา
โอ
อัน้นี้ฝันเองฝันว่าเขาถอยรถต่ำข้างหน้าไหมรถข้างหน้ามูลมาเลยข้างหน้ารถนะ
จ้า อืมหน้ารถ
ครับ
ปิกอัพบ่
ลานรถปิกอัพนะครับ มูลจนหัวรุดออกก็เลยรถก็ได้
หลังจากได้เลขนี้มาได้เลขลับมาปรากฏว่าเมื่อคืนฝัน
มาแม่นครับเลขลับนี่บ่ทันได้มาดอกหัวตะมาบางอันนึงดอก
อ๋อฝันก่อนที่เลขลับจะมาโอ้ครับ
แม่นครับแม่น
ขออภัย
เลขลับมันเป็น เขียนตัวเงี้ยนะครับสอง
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยว
บอกความฝันก่อนก็ได้
เอาความฝันกันเนาะเอาความฝันกันนะลับค่อยว่าที่หลังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคัดลอกก่อน
จ้า
ครับ ฝันว่ายังไงพี่
แม่ ผู้เขาเอาไปเสี่ยงกับมีบ่
มีบอกเพิ่นเอาไปซื้อเลยไหมครับ
ไปซื้อแล้ว
ซื้อแล้วเลขลับ
ฝันดีอีก
ฝันดีว่าไปเกี่ยวเขาเนาะ
ป
ฮะ
ต้องหาเกี่ยวเขาอยู่หน้าเดี๋ยวเขาเลี้ยงเต็มหน้ามาเลย
าด
อันนี้ความฝันนี่คือฝันว่าเขาถอยรถต่ำรถคันนี้เฮี้ยนั่นแหละครับ
อืม
โอ
ต่ำทั้งหนามันไหมครับ
้
อืม
ทะเบียนมันทั้งหนามันสองเอาเขียนนะครับเขียน
อืมอืม
สอง ทั้งหนามัน2
จ้า
5 9 9 3 2เอาคือเก้าสองตัว
เอา92ตัว
ผู้เขียนก็เขียนหลายตัวแล้วครับเก้าตัวเดียวไหมครับ
25932
เอาแต่ว่าสองเที่ยมัน เอาออกตัวหนึ่งบ่
แต่ แม้นเก่าไม่เก่าตัวเดียวดิเจ้าก็เห็นอยู่
25932
แม้นต่ำทั้งหนามุนหมดเลยรถไหม
อืม
ฝันบ่ค่ะ
อันนี้ฝันอันนี้ฝัน
ฝันอ่ะย้ำอีกเที่ยแน่ค่ะฝันจังไดก็ค่ะ
อันนี้ ฝันว่าเขาถอยรถมาต่ำไหมครับถอยรถมาต่ำทั้งหนารุดออกไปเลยไหมครับ
อืม
โอ้
ห่วยต่ำแห้งเลยนะถอยควายหนึ่งนะ ต่ำทั้งหนา
ทะเบียนรถ 25932
ครับ ครับ5932
ทะเบียนรถ
ต่ำข้างหน้า
ต่ำข้างเอาข้างหน้ารุดออกเลยไหม
ก็259วะพี่
แมนครับ
มักตัวนี้บ่
ก็สีอยู่ข้างหน้าต่ำหน้ามักออกข้างหน้าเนี่ย
อ
สามตัวสามตัว
ฝันเนาะอันนี้เลขฝัน
ืม
อันนี้ความฝันครับความฝัน
ค่ะ
นี่ความฝันนะครับเนี่ยนะ
มันสิเป็นความฝันกับความบ่ฝันพี่น้อง
ครับ
คือครึ่งวันละรถเสียนะนั่นนะ
ครับ
มันดอกสามตัวกลับบ่เหมือนนะ395เหมือนนั้นดอก
อืม ครับ
คือเอาเลขลับไปเสี่ยงแล้วก็เลยฝันเนาะค่ะ
บ่ครับบ่ทันได้เสียงเลขลับเลขลับหัวตะมาเนี่ย
โอ้พันได้เสี่ยง
อ๋อเลขลับนี่เพิ่งมาเปล่าพี่
แมนครับ
อันนี้ฝันส่วนตัว
ครับ อันนี้เลขลับมาแต่ทางในคนเขามา
มาจากไหนพี่อันนี้เนี่ย
จากข้างในคนละครับ
ทางในไม่รู้ในไหนแล้วเนาะ
ครับผมก็ไม่รู้กันว่าในไหนเขาว่าได้บอกว่ามา
งวดที่แล้วที่ว่า116ใช่ไหมพี่นี่
ครับ แม่นครับ
เขาส่งมาให้รับคักรับแน่เว้าบ่ได้
อื ม
ครับ
แต่ว่าหัน
มันเป็นเลข
เลขฝันนี่ตั้งหาก
ลับมานะ แต่นี่เลขฝันเนี่ยฝันว่ารถเขาส้นทั้งหนามุนทั้งหนารุดออกมาเลยนะครับ
อืม
ครับ
นี่สิมาในทะเบียนรถนำบ่จักเนาะ
ครับ
จับเอาอยู่ในนี่ล่ะมันสิเป็นตัวใดที่เนาะ
ครับผมว่าแต่ว่าผมมาทั้งหนามันน่ะ
มัก259
แม่นครับทั้งหนามันน่ะมันส้นแห้ง
อืมส้นเอาหนาส้น
หนารุดเนาะ
โอ
ครับ
้
แต่โทรศัพท์มาตายอีกเนาะ
ค่ะเป็นความฝันเด้อค่ะพี่น้อง
เออ
95อีก
เอาโทรศัพท์มา95อีก
เอา อีกโอ้โทรศัพท์ตายหรือต้องนำแล้วมาทุกคนพก
โอ
เออ
โทรศัพท์เลยนะ
้
โทรศัพท์พังบ่จ้า
ไม่เห็นเงินที่ซื้อโทรศัพท์บานตายแล้วบานแล้ว
โทรศัพท์พัง
ครับ
รับสายหลายจนห้าง
ห่างซอดตัว
บ่มีโทรศัพท์ใช้
รุดมือเด้มันสั่นเลยมันก็รุดมือแตกหน้าจอแตกลาวไปเลยครับครับ
แตกเลย ท้ายมันตัวใดก็จ้า
95ครับ
นั่น
695นี่ทั้งถ่ายมันที่เรือนโทรศัพท์
ถ่ายโทรศัพท์เก่าหา
อันนี้มันเป็นฝันนะครับทับเป็นโทรศัพท์ตาย
อีหลีนะ
โทรศัพท์พังเลยป่ะพี่
พังเลยเหรอ
อันนี้พังจริงๆเลยใช่ไหม
พังอีหลีเลยครับ
เอา FC โทรหาแล้วจะรับสายได้ป่ะพี่
บ่โทรบ่ติดเหรอครับ
บ่ได้รับแล้ว
<laughs> อันนี้คือโทรบ่ติดเลยอันนี้
โอ
โทรบ่ติดเลย
้
อันนั้นความฝันนะครับด้วยอันนั้นทะเบียนรถนั้น
อืม อืม
ครับเป็นความฝันนะครับ
ฝันจังก็งวดนั้นฝันว่ามันเสียจอดไว้
อืม
งวดนี้เขาส้นต่ำแห้งๆนะ
อืม
ต่ำนารุดออก เอาต่ำข้างหน้าต้องออกข้างหน้าแท้ว่าเลขคิดว่า
อืมคิดว่าโทรศัพท์ก็มาห่างอีก
ครับ
ครับ
บ่มีโทรศัพท์ใช้ท้ายก็เก้าหาอีก
ครับ
พิจารณาเบิ่งแล้วเนาะบาดนี้
อ้าวทีนี้เรามาฟังเลขที่เขาส่งมา
ครับเลขลับมาครับ
เพิ่งส่งมาใช่ไหมครับพี่
ครับส่งมาในวันนี่
อืม
มือวันนี่แหละครับโทรศัพท์ตายพอดีครับเบิ่งพอดีโทรศัพท์ตายพอดีเลย
ส่งมาเมื่อวานแหละครับ โอ้ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้
ครับ อัน
ส่งมาหลายหางไหมพี่
บ่ไปหลายหางพวกกลมไปคู่เดียวนะครับ
เออ
พวกกลมคือไป
เดี๋ยวเป็นเลขลับ
สองตัวหรือสามตัวพี่
คือ สองตัวทั้งสามตัวนั่นแหละครับ
โอ้
อันนี้เลขลับ
เนาะบอกได้ยัง
เลขลับพี่เขียวเนาะ
เขา ครับ
อืม
เดี๋ยวเตรียมจดนะคะมันมีฝันกับเลขลับ
ครับ
อืม
อาจจะไม่ได้ไปซื้อตัวอื่นดักวันที่อาทิตย์รถตัวเดียวกันนี่แหละ
อืม
กำลังจะไปหนองหานใช่ไหมนี่
รับมันเปิด ครับแมนไปมารอบนึงแหละครับ ส่ง
ไปเหมาไปเหมา
บ่ <laughs> ไปเมา ไปเมาสิ ไปเมาคือเยอะ
เขาส่งมาตัวใดค่ะเลขลับ
เลขลับคือบนนี่หาครับ
บนนี่มาหาวิ่งบ่จ้ะ
วิ่งหาครับวิ่งหานะครับเด้อื
อ ม
นั่นมันเป็นตัวกับเลขรถพอดีเป๊ะเลย
โอ้เขาส่งมาวิ่งห้า
ครับ
จ้ะ
สามตัวนี่เป็น295
เอามาคือกันแท้นี่
ฮึ
ผมรู้มันตรงกันไหมครับมันตรงกันไหมครับ
ตรงกับทะเบียนรถพี่เลย
กับเลขรถแม่นครับตรงกับเลขรถที่ส้น
อืม อืม
ครับ
ตัวเดียว
295 2อัน952สินะครับมันเป็นเข้าสลับกัน
ครับ
สองตัวมีบ่ค่ะ
อืม
สองตัวมี25เขาวงไว้ตัวเดียวเลย
อ
อันืนี้คือ25ผมคือเป็นแต่บ่ออกเนาะเราวง
ม บ่แน่เลย
คือคุยวันแล้วออกทุกวันแต่ว่าวงมันจะออกมา
โอ
อืม
นั่นล่ะมันคือว่านั่นนะครับ
้
ตรงกัน
ครับ ก็มีมันมีอีกสองคู่ที่ตัวร่องไปอีกนะ
มีตัวรองนะครับตัวไหนครับตัวรองเอามาให้
มี
ตัวร่องตัวใด
หมดเลยครับ
15 15กับ95ครับนั่นล่ะครับมีซ้ำมันล่ะ
ตัวเก่าคือเก่า
ก็ตัวเก้านั่นล่ะครับแต่ว่าตัวเขาเน้น 25แต่ว่า3ตัวเนี่ยเขาเน้น295
อืม
เอามันเลยไปตรงกันก็เลยเอาว่ามันคือบังเอิญครับ
โอ้
นี่ละงวดนี้ข้างบน5ตายตัวครับ ตายตัวเลยหาเนี่ย
มีสอง
มักคักเลย
มากคักนะ แต่ว่าผมพอประมาณ2หาเอาแต่ว่าเห็นมันก็ออกเพิ่งว่าคือเมื่อกี้เขาวงไว้
ก็เลขฝันตรงกัน
เขาวง17ป่ะ
งวดเมื่อกี้เขาวง17
งวดก่อนเขาวง98มันออกอย่าง 98แต่วันนี้มันเนี่ยมื่อนี้มันเนี่ยมันอาจจะเป็น
อืม
ถ้ามันบ่ออก2หามันอาจจะเป็น295ไปนะ
อื
259 295นี่ละ
ม
นี่ละเรียกนี่ละ
ครับ
เพราะมันตรงกันมันเขาจะเอาผมให้เขาเจ้าไปซื้อดิซื้อไปแล้ว ผู้เขาเจ้าเพราะว่าย่านมันผาดนะขึ้นมาบนหนึ่งนะ
อืม
เขาจะฟันว่าได้ไปเกี่ยวเข่า
ครับ โอ้
นี่เลขตัวนี้ เลขกับเลขรถมันตัวเดียวกันนะ
295ที่เขาส่งมาให้มันก็ตรงกับทะเบียนรถพี่เขียว 25932
ครับ ครับ เขาส้นทั้งหนาแมน ครับ
เลขลับ
โอ้ตรงกันเลยนะครับเนาะ
ตรงกัน
มันตรงกันมันบังเอิญมันบังเอิญ
ครับ
อันนี้มันบังเอิญซื่อครับผมว่ามัน เอาแต่เนาะ
คือบังเอิญคักแต่เนาะ
เออบังเอิญตรงกันเลย
งวดนี้บังเอิญนี่หลีเป๊ะ
บ่ได้เปลียงเงินเด้นี่
แม่นเพราะว่า
เลขรถความฝันพี่เขียวกับ25932
ผมว่า
โทรศัพท์กับห้างท้าย95อีก
แมนแมน
9559
ก็เป็นก็มีธรรมดาเลขเพราะว่ามันบังเอิญนะครับตรงกับเลขลับเขา เลขลับเขาก็เดินหา
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เขาเดินหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
มันดอก16กับ17
อืม
นั่นล่ะ
วันนี้เดินหา
เดินหา
นี่จะเป็นเลขลับอยู่นี่ นี่เดินหาวิ่งนั่นวะค่ะ
วิ่งห้าบน
ค่ะ
ครับวิ่งห้าบน
วันนี้เลขทะเบียนรถความฝันเพิ่น
ตึ๊ดผมเลยว่าเอ้าคือบังเอิญ
ก็ดีเติ้นบ่ได้เปลียงเงินเนาะ ก็ซื้ออยู่ในหันเลย
แม่น ครับ เพราะว่าถ้ามันบ่ออก95มันก็สิออก25 หรือว่ามันสิมานำกัน
อืม
อืม
<laughs> มานำกัน
เอาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับเลขบังเอิญเลขบังเอิญเรื่องนี้บังเอิญเรื่องนี้
เป็นเลขที่เขาส่งมาให้อาจารย์เขียวนะครับผมเป็นผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับผม
ครับ ที่ว่ามันมาบนช่วงวัดนะครับ
ครับ
นี่เลขวิ่งนี่
บนทุกงวดเลยใช่ไหมครับ
แมน
วิ่งห้าเนาะพี่เขียวเนาะ
ครับวิ่งห้าบน
ครับผม
เมื่อกี้มันมาหนึ่ง
อืม
ผมว่าหนึ่งเอาไปใส่ใส่เขาวงกลมไว้ 17เมื่อนี้เขาวงกลมไว้
โอ้ย
ค่ะ
21โอ้ยแมน25เขาวงกลมไว้25
ออก21ใช่เนาะ
<laughs> ว่าซั่น
อันนี้เขาวงกลมไว้225ที่มันเขาวงไว้ยังไงมันก็ออกคือวงกลมนั่นละ
เอา
แต่ว่าผมกะ
12 มาลีชาติมาเทียหนึ่งเด้อ12
คนนี้จักค่อย
แมน
ออก 0ออก021ทั้งนี้ยากดิ
มันออก ดิทางหนึ่งดิ อันนี้คือเลขมันบังเอิญ บังเอิญมันเลยกับตรงกับทะเบียนรถ
อืม
เลขลับเขาก็
พิจารณาเบิ่งเนาะ
นั่นออกเด้ลำคาญ
ค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ทรมานไปหลายมือใช่เนาะ